เปิดเรตติ้งพิศวาสฆาตเกมละครไบโพล่าพาเครียดที่เรตติ้งอย่างปัง เปิดตัวมาได้ 3 EP แล้วสำหรับพิศวาสฆาตเกม ละครดราม่าเข้มข้นของช่อง 3 ที่นำแสดงโดยเจมส์ จิรายุ และจีน่า ญีนา ซึ่งหลังออกอากาศมา 2 ตอน แฟนละครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นอะไรที่เครียด ชวนเป็นไบโพล่าแต่สนุกดีนะ ดูแล้วติดหนึบหนับลุ้นตามไปด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกที่เรตติ้งจะออกมาถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยตอนล่าสุดทำไปได้ 2.7 กระโดดขึ้นมาจาก 2 EP ที่แล้ว ซึ่งทำไปได้ 2.5 และ 2.6 มีแววว่าจะกระโดดขึ้นไปได้มากกว่านี้อีก